ไปพักผ่อนแบบชิลๆ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติสไตล์ญี่ปุ่นที่นี่อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ ชื่อว่า Onsen at Moncham ค่ะทุกคน โดยส่วนตัวเราเพิ่งมาที่นี่แบบเป็นครั้งแรกเลย แล้วก็เราชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าบรรยากาศตั้งแต่เข้ามาภายในล็อบบี้จนไปถึงด้านในที่พักนะคะ บรรยากาศคือดีมากและด้วยความเขาที่ตกแต่งแบบเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลย และสิ่งก่อสร้างบางชนิดอะไรเงี้ยเขาก็นำเข้ามาจากญี่ปุ่นด้วยนะคะที่เราทราบมาอะไรเงี้ยค่ะ บรรยากาศคือที่นี่คือดีมากให้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นเลย แล้วห้องพักนะคะเขาก็จะตกแต่งแบบสไตล์แบบเรียวกังอะไรเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องที่เรานอนนะคะ เป็นห้องแบบมีห้องนอน ห้องนั่งเล่น แล้วก็มีระเบียงให้แช่ แล้วก็มีออนเซ็นด้วยค่ะ เป็นบ่อน้ำแร่ร้อนนะคะ คือมีแบบให้บริการด้วยตลอดการเข้าพักเลย ที่สำคัญเขายังมีชุดยูกะตะอย่างเงี้ยให้บริการลูกค้าด้วยอย่างเงี้ยค่ะ สามารถใส่เดินเล่นรอบโรงแรมเลย และนี่ก็จะเป็นตัว welcome นะคะ เขาก็จะมาให้ต้อนรับตอนที่ลูกค้าเช็คอินเข้าพักค่ะ บอกเลยว่าช่วงที่เราไปคือบรรยากาศดีมาก ชิลมาก และยิ่งเจอกับฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งชิลเข้าไปกันใหญ่เลย แล้วก็แช่น้ำแร่ร้อนอยู่ริมระเบียงห้องของตนเองคือแบบชิลสุดๆไปเลยละจ้า ส่วนห้องอาหารที่นี่ชื่อว่าห้องอาหารมิซูค่ะ ให้บริการแบบตลอดทั้งวันเลย ก็สามารถแบบมาใช้บริการได้เป็นเมนูแบบอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแบบเป็นเซตมีทั้งเป็นชาบูปิ้งย่างที่เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะ อร่อยมากๆ และก็มีออนเซ็นส่วนกลางให้บริการด้วย ลูกค้าที่เข้าพักก็สามารถมาใช้บริการออนเซ็นได้ มีทั้งโซนที่เป็นด้านในแล้วก็โซนที่เป็นสวนแบบการ์เด้นอะไรเงี้ยค่ะ สามารถทำการจองกับทางเจ้าหน้าที่ภายในที่พักได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นบรรยากาศออนเซ็นด้านในที่เรามาใช้บริการนะคะ คือดีมากๆเลยค่ะ ชิลสุดๆเลย และยิ่งถ้าอากาศเย็นๆได้แช่ออนเซ็นร้อนๆนะคะ คือแบบยิ่งเหมือนได้รับการ relax เข้าไปในตัวอะไรเงี้ยค่ะ คือดีมากๆ แล้วก็อาหารเช้าเขาก็จะมีให้บริการแบบ à la carte บุฟเฟ่ต์นะคะ เป็นเมนูแบบอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยสามารถเลือกได้เลย โดยส่วนตัวนะคะ การมาพักที่นี่ได้ฮีลใจมากๆ ได้ชาร์จพลังมากๆเลยค่ะ แนะนำเลยใครกำลังมองหาที่พักชิลๆในเชียงใหม่ลองมาใช้บริการที่นี่ดูจ้า